ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เล่น Tinder แล้วไม่ค่อยมีคน match มันมีเทคนิคหนึ่งทางโหราศาสตร์ที่สามารถใช้สีมาช่วยเพิ่มเสน่ห์ทำให้คนอื่นปัดขวาคุณง่ายขึ้น สีนะครับมันก็มีส่วนช่วยเป็นแค่ส่วนเดียวนะครับในการที่จะช่วยเพิ่มโอกาสการ match ของคุณนะครับแต่เหนืออื่นใดก็คือมันก็คือเรื่องของพลังบวกความคิดบวกของตัวคุณเองนะครับเพราะว่าคนอื่นอยากจะรู้จักเราก็อยากจะรู้จักเราในแง่มุมที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นรูปโปรไฟล์ก็ต้องเป็นรูปที่เรามั่นใจมีพลังบวก เข้าไปอัดเข้าไปเยอะๆนั่นเองนะครับเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะครับพยายามหาสีเขียวมาไว้บนตัวเองนะครับโดยการใส่เสื้อสีเขียวหรือกางเกงสีเขียวโดยที่รูปนะครับโปรไฟล์ของเราหรือรูปที่เราจะต้องการใช้ present นะครับมีสีเขียวเยอะๆซึ่งสีเขียวนี้มันจะเป็นสีที่ช่วยนะครับดึงดูดนะครับเพศตรงข้ามสร้างเสน่ห์นะครับให้กับเราเพราะฉะนั้นคนที่เขามาเห็นเราที่อยู่ในชุดสีเขียวนะครับพยายามเลือกชุดที่เรามั่นใจด้วยนะสีเขียวแบบที่เรามั่นใจนะครับจะทำให้คนปัดขวาคุณง่ายขึ้นครับสำหรับคนวันจันทร์นะครับเหมาะนะครับกับสีน้ำตาลนะครับหรือสีม่วงนะครับเพราะฉะนั้นพยายามหาชุดที่มีสีน้ำตาลนะครับหรือสีม่วงนะครับมาใส่นะครับแล้วก็ถ่ายรูปขึ้นโปรไฟล์นะครับก็จะทำให้คนอื่นนะครับปัดขวาคุณง่ายขึ้นครับสำหรับคนวันอังคารนะครับหาเลือกหาสีที่เหมาะนะครับก็คือสีส้มหรือสีแสดนะครับมาใช้ในการแต่งตัวนะครับโดยที่ให้มีสีพวกนี้อยู่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าสีส้มหรือสีแสดเนี่ยจะช่วยสร้างเสน่ห์นะครับสร้างแรงดึงดูดนะครับให้กับคนอื่นนะครับที่พบเห็นนะครับอยากจะรู้จักคุณและปัดขวาคุณง่ายขึ้นครับสำหรับคนวันพุธนะครับพยายามหาเสื้อลายๆครับเสื้อที่มันมีเสื้อหรือหรือการแต่งตัวนะครับที่มีหลายๆสีนะครับหลายๆสีใช้คำว่าหลายๆสีเลยเนี่ยในตัวเองนะครับจะเป็นเสื้อลายขวางลายตั้งอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับจะเป็นการช่วยเสริมเสน่ห์แล้วก็สร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณนะครับทำให้คนอื่นอยากรู้จักคุณมากขึ้นครับสำหรับคนวันพฤหัสนะครับสีที่เหมาะนะครับในการสร้างรูปโปรไฟล์ตัวเองนะครับก็คือสีแดงเพราะฉะนั้นหาชุดสีแดงจะเป็นแดงเข้มแดงอ่อนแดงเฉดไหนก็ได้นะครับเอาไว้บนตัวเองนะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นเสื้อก็ได้เป็นกางเกงก็ได้นะครับแล้วก็ทีนี้ก็ถ่ายรูปนะครับสร้างโปรไฟล์เพื่อเพื่อให้คนอื่นมา match กับเราได้เลยครับสำหรับคนวันศุกร์นะครับสีที่เหมาะกับการสร้างเสน่ห์นะครับก็คือสีของสีสีชมพูครับเป็นเฉดชมพูจะเป็นชมพูเข้มชมพูอ่อนอย่างเงี้ยได้หมดเลยบางคนอาจจะเป็นเน้นเป็นเป็นเสื้อสีชมพูอ่อนๆนี่ก็ได้เหมือนคนกำลังมีความรักก็ได้หรือว่าคนใส่เสื้อไปแต่งงานอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็จะเป็นการที่แบบว่าสร้างโปรไฟล์ตัวเองนะครับบน Tinder ให้มีความโดดเด่นครับสำหรับคุณนะแล้วก็ทำให้คนอื่นปัดขวาคุณง่ายขึ้นครับสำหรับคนวันเสาร์นะครับสีที่เหมาะนะครับกับการช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ของคุณก็คือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับพยายามหาเฉดสีสองสีนี้มาไว้บนตัวคุณนะครับเพราะจะทำให้เขาเรียกว่าเป็นกางเกงยีนก็ได้นะเป็นกางเกงยีนก็ได้เป็นเสื้อยีนก็ได้อย่างเงี้ยครับก็ทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นทำให้เขาเรียกว่าเพศตรงข้ามหรือคนอื่นเขาอยากจะรู้จักคุณมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสปัดขวาคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ